สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ ติ่งเชื่อว่าช่วงนี้หลายๆคนคงจะติดใจท่านประธานคังเทมูจากซีรีส์ Business Proposal นัดบอดวุ่นลุ้นรักท่านประธานใช่ไหม แล้วก็ยังติดลมอยากดูซีรีส์แนวพระเอกที่เป็นท่านประธานอีก เพราะฉะนั้นคลิปนี้จ้ะติ่งจะรวบรวม 10 พระเอกท่านประธานมาให้ทุกคนดูกันฟินๆฉ่ำๆดูแล้วรู้สึกอยากสมัครงานขึ้นมาเลย และหากท่านประธานบริษัทไหนยังให้เราต้องเข้าออฟฟิศหรือทำงานข้างนอกก็อย่าลืมเช็คสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านนะคะ เพราะอาจจะมี PM 2.5 ฝุ่นละอองที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ถ้าท่านประธานจะให้เราไปเราก็ไปค่ะ ติ่งแนะนำให้พกหน้ากากป้องกันฝุ่นขนาดเล็ก KN95 นี่เลยค่ะ ที่นอกจากจะป้องกัน PM 2.5 ได้ดีแล้ว ยังใส่แล้วกระชับใบหน้า สวยดูดีถูกใจท่านประธานแน่นอน ใช้ง่ายพกพาง่ายสะดวกและที่สำคัญค่ะทุกคน หน้ากากตัวนี้คือหน้ากาก 4 ชั้นนะ แต่ใส่แล้วยังหายใจและพูดคุยได้สะดวกทำให้ทำงานและพูดคุยกับท่านประธานได้สบายๆเลยค่ะ สามารถหาสั่งซื้อได้ที่ร้านขายยาและร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เริ่มต้นด้วยท่านประธานสายเปย์ที่คลั่งรักที่สุดในตอนนี้ก็คือท่านประธานคังเทมูจากซีรีส์ Business Proposal นัดบอดวุ่นลุ้นรักท่านประธาน เรื่องนี้หนุ่มอันฮโยซอบเป็น CEO บริษัทผลิตอาหารสำเร็จรูปค่ะ หล่อมากรวยมากทำงานก็เก่งทำอาหารก็เก่งนะคะ แต่ติ่งเกลียดตอนที่เขาเสยผมตลอด <laughs> น่ารักตามสไตล์พ่อนกดึกดำบรรพ์เขาเองโดนคุณปู่บังคับให้ไปนัดบอดแล้วบังเอิญเจอกับนางเอกนะคะ พอตกหลุมรักนางเอกปุ๊บก็เดินหน้าจีบปั๊บแถมสายเปย์สุดๆเลยทุกคน ทั้งเหมาโรงหนังเอ่ยปิดร้านอาหารสารภาพรักเอ่ยแต่ก็เสียดายนะคะ แป๊กตลอดแต่พี่แกก็สู้จนจีบนางเอกสำเร็จนะคะ พอเป็นแฟนนางเอกปุ๊บก็คือคลั่งรักมากจ้ะแม่ เวลาประชุมก็คือเขียนชื่อนางเอกแล้วคิดถึงต่างๆนะคะ รวมถึงทำอาหารเช้าให้กับนางเอกกินด้วย แล้วพอเห็นว่าสาวเขินเราใส่รองเท้ามาผิดข้างก็มีการส่งรองเท้าคู่ใหม่ไปให้เลยสิจ๊ะ ติ่งละชอบความสายเปย์อวดรวยของพี่เขา ใครสนใจบริษัทอาหารก็รีบสมัครมาเลยสิคะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับรองประธานที่หลงตัวเองขั้นสุดก็คือท่านรองอียองจุนจากเรื่อง What's Wrong with Secretary Kim รักไหมนะเลขาคิม เรื่องนี้หนุ่มพัคซอจุนเป็นท่านรองประธานค่ะ ถึงแม้ยังไม่ใช่ท่านประธานนะทุกคน แต่พ่อแกเป็นท่านประธานไง เดี๋ยวยังไงบริษัทก็ตกเป็นของแกอยู่ดี <laughs> พี่แกหล่อมาก รวยมาก ทำงานก็เก่ง perfect หลงตัวเองขั้นสุด ออร่า บุคลิกเหมือนจะเป็นพ่อประธานคังเทมูไหมนิสัยเหมือนถอดแบบกันมาเป๊ะ เขาเองแอบชอบเลขาตัวเองมานานนะคะ จนวันหนึ่งเลขาอยากจะลาออกเนี่ย เขาก็ไม่ยอมให้ออกนะ ให้รถก่อนแล้วเพิ่มเงินเดือนก่อนแล้ว ให้ที่พักก่อนแล้ว เลขาก็ยังจะยืนยันออกอยู่ดี เขาก็เลยพยายามยื้อทุกทางนะคะ จนกระทั่งขอเลขาคิมแต่งงานจนเกิดเรื่องราวสนุกๆขึ้น เรื่องนี้ถือเป็นตำนานนะคะ ที่พระเอกคลั่งรักหึงเก่งเล่นใหญ่สุดๆเลย อย่างตอนที่เลขาคิมเนี่ยไปแข่งเดินสามขาในงานกีฬาสีใช่ไหมเธอได้คู่กับหนุ่มฮอตประจำบริษัทจ้ะพระเอกแกก็นั่งหึงนะแบบว่าบีบแก้วจนแหลกจิกตาแทบจะหลุดหึงอย่างฮาทุกคนเล่นใหญ่เล่นโตมาก เห็นขายขำแบบนี้แต่เวลาฉาก love scene ก็ดุมากนะจ๊ะแม่ อย่างตอนที่นางเอกอะมาหาพระเอกที่บ้านใช่ไหมพระเอกก็ไล่กลับนางเอกไม่ยอมกลับพระเอกบอกว่าถ้าไม่กลับเนี่ยจะไม่ยอมให้กลับแล้วนะ หลังจากนั้นก็มี kiss scene ดุมากเลยจ้ะทุกคน คือจูบกันตั้งแต่กำแพงหน้าบ้านปลดกระดุมกรุบกริบนะคะ ลากยาวจะถึงเตียงเลยทุกคน ท่านรองเขาจูบดุจูบหนักหุ่นแซ่บมากจริงๆ พูดเลยว่าติ่งเขินตุยไปเลยนะคะ ใครที่ชอบท่านประธานสายฮาจูบดุเนี่ยแนะนำให้มาสมัครบริษัทนี้นะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Viu VTV iQIYI Netflix แล้วก็ Monomax ค่ะ ในส่วนของ Viu มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะ ถ้าพูดถึงท่านประธานสายหวาน love scene เก่งจูบดุจูบทีต้องคนนี้เลยค่ะ ท่านประธานคังชอนจากเรื่อง W Two Worlds รักข้ามมิติ เรื่องนี้หนุ่มอีจงซอกเป็นประธานในมิติการ์ตูนนะคะ เป็นอดีตนักกีฬาแม่นปืนที่หล่อมากรวยมากจ้ะ วันหนึ่งอ่ะเขาเกือบตายในมิติการ์ตูนใช่ไหม แต่เขาสู้ไม่ยอมตายจ้ะ เขาสามารถลากนางเอกที่เป็นหมออีกมิติหนึ่งมาช่วยชีวิตเขาได้สำเร็จนะคะ หลังจากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตเพื่อตามหาฆาตกรที่ฆ่าคนในครอบครัวเขา รวมถึงคลั่งรักนางเอกยืนหนึ่งจริงๆมีอยู่ตอนนึงที่ติ่งเขินมากเลยทุกคน เป็นตอนที่นางเอกติดอยู่ในมิติการ์ตูนใช่ไหม นางก็พยายามหาทางที่จะกลับมิติตัวเอง แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เลยคิดว่าถ้าทำให้ตัวละครหลักอย่างพระเอกตื่นเต้นตกใจนางน่าจะกลับมิติตัวเองได้ นางก็เลยตัดสินใจเดินจำเอาแล้วก็ตบหน้าพระเอกหันเลยจ้า กลางร้านเสื้อผ้าเลยนะ พระเอกก็ อึ้งอยู่แต่ก็ยังไม่ตกใจนะคะ นางเอกก็เลยเดินหนีไปตั้งหลักแล้วคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีนะ นางก็เลยตัดสินใจเดินเข้ามาหาพระเอกแล้วก็จูบพระเอกจ้ะทุกคน และครั้งนี้พระเอกช็อกจริงนะคะ นางเอกก็เลยได้กลับมิติของตัวเอง หลังจากนั้นเธอก็เห็นเรื่องราวของตัวเองอยู่ในเว็บตูนเฉยเลยอะตลกมาก เห็นช่วงแรกขายขำแบบนี้บอกเลยว่าช่วงโรแมนติกนี่หวานมากจ้ะแม่ อย่างตอนที่พระเอกอะคิดว่านางเอกอะจะต้องกลับมิติสักวันหนึ่งก็เลยพยายามที่จะทำตัวดีๆตามใจนางเอกอย่างนี้ มีทั้งการพยายามหัดมัดผมให้กับนางเอกเอ่ย มีการดึงนางเอกมานอนหนุนแขนแล้วก็อ่านหนังสือด้วยกันมุ้งมิ้งต่างๆ พูดเลยว่าเป็นซีรีส์ที่ kiss scene เยอะมาก kiss scene ถี่มากแล้วมันหวานมันกรุบมันเป็นซีรีส์ที่ดูแล้วน้ำตาลขึ้นตาทุกคนเป็นซีรีส์ประจำปีที่ติ่งดูปีละครั้งเลยนะคะ ใครที่อยากทำงานสายการ์ตูนก็แนะนำให้ตามมาสมัครบริษัทนี้ค่ะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Viu VTV แล้วก็ Netflix ค่ะ ในส่วนของ Viu มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะ ต่อมากับท่านประธานสายเทคที่เขียนโปรแกรมเก่งมากก็คือประธานนัมโดซานจากเรื่อง Start-Up
난 요, 내 선택을 단 한 번도 후회해 본 적이 없어요.
เรื่องนี้หนุ่มนัมจูฮยอกเป็นประธานนำโดซานแห่งซัมซานเทคค่ะ ช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยหล่อนะ ดูบ้านๆหัวฟูๆใส่เสื้อลายสก๊อตใช่ไหม แต่ต้องยอมรับว่าพี่แกเขียนโค้ดเก่งจริงนะคะ จนได้รับรางวัลน่ะ พอเขาได้รับรางวัลใช่ไหม เขาให้ส่งวิดีโอพูด speech เพื่อตามหา partner ไปนะทุกคน พูดเลยฉากเนี้ยตลกมาก
Money. Bye.
แต่ชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ เมื่อเจอฮันจีพยองค่ะ เขาพาพระเอกของเราไป modify ใหม่นะคะ ตัดผมใหม่กลายเป็นท่านประธานแสนหล่อแสนรวยแสนจะเก่งจ้ะ แต่ก็มาโป๊ะแตกนะคะ เพราะบังเอิญไปเจอกับนางเอกใน Sandbox อะแล้วสุดท้ายพระเอกนางเอกก็เลยร่วมมือกันในการจัดตั้งธุรกิจ Start-Up เลยทุกคน พูดเลยว่ามันมันมากลุ้นมากเรื่องนี้เน้นธุรกิจ Start-Up เป็นหลักนะคะ ฉากโรแมนติกก็มีพอกรุบกริบชุ่มชื่นหัวใจจ้ะ อย่างตอนที่นางเอกนั่งรถเมล์กับพระเอกใช่ไหมนางก็มีการวางมือบนพระเอกนะคะ แล้วก็บอกว่าชอบผู้ชายมือใหญ่อย่างเงี้ยแล้วก็ตอนที่นางเอกกับพระเอกเนี่ยเข้ารอบใน Sandbox นะคะ นางเอกก็กระโดดกอดพระเอกแบบดีใจมากเลยทุกคน ใครที่เป็นสาย IT เขียนโปรแกรมเก่งๆ สนใจธุรกิจ Start-Up ก็สมัครบริษัทนี้เลยจ้ะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะต่อมากับประธานสู้ชีวิตที่ทำธุรกิจร้านอาหารก็คือประธานพักแซรอยจากเรื่อง Iteawon Class ธุรกิจปิดเกมแค้น
이제 이태 원 우 리가 씹 어먹는 겁니다.
เรื่องนี้หนุ่มพักซอจุนเป็นประธานอีกแล้วนะคะ แต่แตกต่างจากเรื่องนู้นมากเลยจากคนหลงตัวเองกลายเป็นคนสู้ชีวิตนะคะ ที่เริ่มต้นการทำธุรกิจอาหารจากร้านเล็กๆ เพื่อที่จะสู้กับเจ้าสัวใหญ่ในวงการธุรกิจอาหารค่ะ เรื่องนี้ดูแล้วปลุกไฟในการสร้างธุรกิจขึ้นมาเลยทุกคนมีอยู่ตอนหนึ่งที่ติ่งชอบมากนะ หักมุมสุดๆเลย เป็นตอนที่พักแซรอยวิ่งตามหัวหน้าโอที่กำลังจะขึ้นรถเมล์ไปใช่ไหมคะ แล้วหัวหน้าโอก็พูดประมาณว่าช่างกาเนี่ยทำให้นางลำบากมาก พักแซรอยก็พูดว่าเพื่อไม่ให้เธอลำบากอีก ฉันจะทำให้ชางกาจบสิ้นเอง หลังจากนั้นพักแซรอยนะคะ ก็สู้จนสามารถซื้อหุ้นชางกาไปกว่า 1,900 ล้านวอนนะทุกคน ปังไม่ไหว แล้วพอเพลงประกอบซีรีส์ขึ้นเมื่อไหร่นะทุกคนปลุกใจให้สู้ชีวิตมากเวอร์
I can fly the sky, never gonna stay. 내가 지쳤어.
สำหรับใครที่อยากประกอบธุรกิจอาหารก็อย่าลืมมาปรึกษาท่านประธานพักแซรอยนะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยค่ะ ไปต่อกับสายการศึกษากันบ้างนะคะ กับประธานโนโกจินจากเรื่อง Crazy Love เรื่องนี้คิมแจอุกเป็น CEO แล้วก็อาจารย์สอนคณิตศาสตร์ในสถาบันกวดวิชาอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีเลยนะคะ หล่อมากรวยมากแต่นิสัยไม่ค่อยดี ขี้งกนะคะ แถมชอบกดขี่เลขาตัวเองอีกอ่ะ แต่ลึกๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนดีนะ แต่มีปมปัญหาภายในใจค่ะ อยู่มาวันหนึ่งอ่ะพี่แกความจำเสื่อมนะคะทำให้เลขาที่ต้องการแก้แค้นอ่ะปลอมตัวเป็นคู่หมั้นแล้วก็คอยดูแลไปด้วยแกล้งไปด้วยทุกคนแล้วบ้าบอมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่ตักน้ำส้วมให้พระเอกกินการทากันแดดให้พระเอกหน้าลอยแล้วพาออกไปเดินเล่นข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยตอนติ่งดูติ่งไม่คิดเลยว่าพระนางจะมีโอกาสมาชอบกันตอนไหนนะคะเพราะว่าบ้ากันทั้งคู่เลยเรื่องนี้ก็ดูไปลุ้นไปนะคะว่าเขาจะรักกันได้ยังไงใครสายการศึกษาก็ตามมาสมัครบริษัทนี้เลยค่ะสามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Disney Plus Hotstar มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับท่านประธานมินมินเจ้าของบริษัทผลิตเกมจากซีรีส์เรื่อง Strong Woman Do Bong Soon เรื่องนี้หนุ่มพัคยองชิกเป็น CEO เจ้าของบริษัทเกมนะคะ หล่อมากรวยมากนิสัยมุงมิงมากเลยทุกคน และเขาเองอ่ะโดนลอบทำร้ายบ่อยๆทำให้ต้องจ้างบอดี้การ์ดนะคะ แล้วเขาไปบังเอิญเห็นความสามารถของโดบงซุนอ่ะสาวน้อยจอมพลังที่ตัวเล็กแต่แข็งแรงมากๆ เขาก็เลยจ้างเธอมาเป็นบอดี้การ์ดค่ะ ช่วงแรกก็จะขายขำนะทุกคน เพราะว่ามีคนลอบยิงลอบทำร้ายเขาตลอด นางเอกอ่ะก็จะมีช็อตต่อสู้กับคนร้ายเอ่ยอุ้มพระเอกอ่ะทุกคนอุ้มตัวลอยเลยนะวิ่งหนีบ้าบอมาก แต่พอช่วงหลังๆที่เขาชอบกันอ่ะมันจะมีความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมากเลยทุกคน ด้วยความที่เขาสองคนทำงานบริษัทเดียวกันใช่ไหม ก็คือนั่งอยู่ห้องทำงานเดียวกันนั่นแหละ ในเวลาทำงานอ่ะพระเอกก็จะแบบแข็งแข็งใช้งานนางเอกใช่ไหม แต่พอเลิกงานปุ๊บก็คือจับมือยืนหมุนอ้อนกันแบบงอแงอ่ะมุ้งมิ้งอ่ะคู่เนี้ย แล้วพระเอกจะเรียกนางเอกว่าบงบง นางเอกจะเรียกพระเอกว่ามินมิน แล้วมีอยู่ตอนหนึ่งน่ารักกรุบนะคะเป็นตอนที่พระเอกอ่ะงอนนางเอกมากๆเลยที่นางเอกไม่รับโทรศัพท์ใช่ไหม แล้วพระเอกอ่ะก็เลยพานางเอกไปคุยที่มุมนึง แล้วพอนางเอกเรียกว่ามินมิน แล้วก็อ้อนอย่างเงี้ย พระเอกคือหายโกรธนะจ๊ะ หัวพิงฝาแล้วก็เขินตัวบิดก็คือคลั่งรักมากแหละ ใครชอบประธานอายุน้อยขายขำเล่นเกมเก่งก็ตามมาสมัครบริษัทนี้นะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Viu VTV แล้วก็ Netflix ค่ะ ในส่วนของแอป Viu มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะยังอยู่กับบริษัทเกมนะคะ กับประธานยูจินอูจากเรื่อง Memory of the Alhambra อารัมบรามายาพิศวง เรื่องนี้ฮอนบินเป็น CEO บริษัทการลงทุนผลิตเกมนะคะ ที่เดินทางไปประเทศสเปน เพื่อเซ็นสัญญาลิขสิทธิ์เกมค่ะ แต่พอไปถึงนะคะ เจ้าของลิขสิทธิ์เกมเนี่ยหายตัวไป เขาก็เลยเซ็นสัญญาเกมนี้กับพี่สาวเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือนางเอกในเรื่องอะทุกคน ซึ่งเกมนี้เป็น AR เสมือนจริงค่ะ เล่นโดยการใส่คอนแทคเลนส์แล้วพื้นที่ตรงหน้าก็คือเกมเลยนะ อารมณ์เหมือนโปเกมอนโกทุกคน มีการต่อสู้ทำ quest เก็บเลเวล มันจะไต่ระดับความยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ พูดเลยว่าภาพสวย CG สวยมาก แต่ที่พีคคือเกมนี้มีบั๊กจ้ะ ถ้าเกิดผู้เล่นตายในเกมอ่ะ ก็คือตายในชีวิตจริงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพระเอกอ่ะก็เลยตามเล่นเกมไปเรื่อยๆ เพื่ออุดช่องโหว่นี้แล้วก็ตามหาเจ้าของลิขสิทธิ์เกมเพื่อแก้ไขเกมนี้ค่ะ เรื่องนี้ฮอนบินหล่อมากมาดนักธุรกิจนะคะ ต่อสู้เก่งสุดๆเลย ช่วงเล่นเกมทำ quest อะมันสนุกมากทุกคน มันมีดาบ มีปืน มีด่านการต่อสู้ต่างๆมันมาก แล้วติ่งชอบ part ที่พระเอกอะเล่นเกมทำ quest แล้วบังเอิญไปเจอนางเอก เป็นหนึ่งในตัวละครที่ใส่ชุดแดงนั่งเล่นกีตาร์ทุกคน โคตรสวย เรื่องนี้ part โรแมนติกน้อยมากนะคะ มีแค่ตอนที่พระเอกต่อสู้อยู่กำลังจะตายแล้วดันมีนางเอกที่เป็นคนนอกเกมนะคะ เดินตัดหน้าจ้ะทำให้อีกฝ่ายฆ่าพระเอกไม่ได้ พระเอกรู้ไงว่าเกมมัน pause อยู่ก็เลยกอดนางเอกแบบน่าสงสาร ฉากเนี้ยคือหวานกรูป เรื่องนี้ทำดีมาตลอดนะคะ ระหว่างทางมันดีมันสนุกมันลุ้นเลย แต่ตอนจบมันจบแบบ อีหยังวะ เหมือนคาดหวังว่าจะมีซีซั่น2นะคะ แต่ณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีข่าวคราวการสร้างซีซั่น2เลยทุกคน ใครชอบประธานบริษัทหล่อรวยต่อสู้เก่งก็ตามมาสมัครบริษัทนี้นะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ไปต่อกับประธานบริษัทสายการเงินนะคะ ก็คือประธานคิมมินกูจากเรื่อง I am not a robot รักนี้ไม่ robot เรื่องนี้หนุ่มยูซึงโฮเป็น CEO บริษัทสายการเงินนะคะ หล่อมากรวยมากแต่เป็นโรคภูมิแพ้มนุษย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าสัมผัสหรือโดนคนอื่นนะคะ ก็จะมีผื่นแดงแล้วก็หายใจไม่ออก ทำให้เขาหลีกเลี่ยงการพบเจอผู้คนค่ะ อยู่มาวันหนึ่งอ่ะเขาไปเซ็นสัญญาเกี่ยวกับการประดิษฐ์หุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ ก็เลยบังเอิญได้เจอกับ RG3 นะคะ ซึ่งหน้าเหมือนนางเอกเป๊ะแล้วก่อนที่จะได้ส่งมอบตัวหุ่นยนต์ไปที่บ้านพระเอกเนี่ย หุ่นยนต์ตัวจริงดันเจ๊งจ้ะ ทำให้เขาอะเอานางเอกที่เป็นคนจริงๆนะคะ มาปลอมตัวเป็นหุ่นยนต์ พูดเลยว่าเรื่องนี้จริงจังกับการขายขำมาก อย่างตอนหนึ่งที่ติ่งชอบมากนะคะ เป็นตอนที่นางเอกอะมาอยู่ที่บ้านพระเอกแล้วเผลอตดจ้ะทุกคน <laughs> ตดดังมากจนพระเอกตกใจอะแล้วก็มีการโบยว่าเป็นพระเอกอะที่ตดเพราะว่านางอะเป็น robot ใช่ไหมแล้วนางอะก็หนีไปอึในห้องน้ำทุกคนแล้วอึเสร็จมันเหม็นใช่ไหมกลัวเขาจับได้ว่าเป็นคนนางก็เลยเอาน้ำหอมในห้องน้ำอะมาเทราดแล้วก็ทำเป็นขัดห้องน้ำอะทุกคนเอาจริงถ้าพระเอกอะชั่งใจสักนิดพระเอกก็จะรู้แล้วไหมว่านางเอกอะเป็นคนเรื่องนี้มันก็จะมีจังหวะโบ๊ะบ้าฮาตลอดนะคะแต่พูดเลยว่านอกจากขายขำแล้วฉากโรแมนติกก็น่ารักมาก ใครที่ชอบหุ่นยนต์หรือเป็นนักประดิษฐ์ก็มาสมัครบริษัทนี้นะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Viu VTV แล้วก็ Netflix ค่ะ ในส่วนของแอป Viu มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะ ต่อมากับ CEO ในวงการแฟชั่นนะคะ ก็คือประธานชาจากซีรีส์เรื่อง My Secret Romance วุ่นรัก One Night Stand เรื่องนี้หนุ่มซองฮุนเป็น CEO บริษัทผลิตชุดชั้นในชายนะคะ หล่อมากรวยมากเจ้าชู้แพรวๆมากอะทุกคน และเขาอะไปมี one night stand กับนางเอกตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ และที่พีคก็คือบนรถ ใช่จ้ะทุกคนบนรถเลย หวานกรุบคือเป็น love scene ที่ดูเดือดมากจริงๆ แล้วนางเอกอะตื่นเช้าขึ้นมานางเอกลืมฟองน้ำเสริมนมไว้ในรถให้พระเอกดูต่างหน้าแล้วนางเอกก็หนีไปนะคะ แล้วพวกเขาก็ไม่เจอกันเลยประมาณสัก 3-4 ปี มาเจอกันอีกทีคือนางเอกอะไปเป็นพนักงานในบริษัทพระเอกจ้ะ พระเอกรู้ว่านางเอกอะทำงานอยู่ฝ่ายอาหารนะคะ ก็เลยบังคับให้นางเอกอะมาส่งข้าวส่งน้ำทุกเที่ยงทุกเย็นเลยอะไรอย่างเงี้ย พูดเลยว่าเรื่องเนี้ยดูได้สบายสบายหวานหวานฟินฟินนะคะทุกคนเพราะว่าพระเอกอะจีบหนักบุกหนักมาก มีอยู่ตอนนึงที่ติ่งชอบมากนะคะ ใจเต้นแทนนางเอกไม่ไหว เป็นตอนที่พระเอกอะทำกับข้าวใช่ไหมแล้วให้นางเอกอะมาหาที่บ้าน แล้วตอนทำเสร็จอะให้นางเอกถือจานแบบใช้สองมือถือทุกคน แล้วพระเอกอะก็คือจูบนางเอกนะทุกคนในขณะที่นางเอกถือจานอะแล้วก็เอามือลูบมาตั้งแต่ ข้อศอกดันข้อมือทุกคน ติ่งดูแล้วแบบ ฉันใจเต้นแทนนางเอกมากๆ เราคิดว่าฉากนี้ทำติ่งใจเต้นแล้วยังมีฉากที่แบบ หวานกรุบมากกว่านี้อีกทุกคนเป็นฉากสระน้ำใช่ไหมพระเอกนางเอกอ่ะก็นั่งเล่นกันแกล้งกันไปแกล้งกันมาแล้วมีช็อตที่นางเอกอ่ะไปหอมแก้มพระเอก พระเอกคือเขาหอมปุ๊บก็คือจูบกลับปั๊บแล้วก็พานางเอกอ่ะ จูบแล้วก็หล่นไปที่น้ำพร้อมกันนะทุกคน สำหรับใครที่ชอบเรื่องราวแฟชั่นนะคะ การผลิตชุดชั้นในแล้วก็ชอบในเรื่องการทำอาหารก็แนะนำให้มาสมัครบริษัทนี้จ้ะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับ 10 พระเอกท่านประธานชอบคนไหนบ้างอยากไปสมัครบริษัทไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เม้าท์มอยกับติ่งด้านล่างนี้ด้วยนะคะ พูดเลยว่าช่วงนี้ติ่งคลั่งรักท่านประธานคังแทมูมากเลยจ้ะทุกคน แต่ถ้าไม่สมัครบริษัทนี้ไปสมัครบริษัทอื่นก็ไม่ติดนะ ดีงามทุกคน และคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย